ดีคอนคงคิดว่าน่าจะโดนปั่นประสาท <laughs> แต่ผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญ ผมเชื่อว่าเธอไม่ตายเว้ย ชนแม่งเลยสัตว์เอ้ย ขออภัยนะครับ เกมนี้อาจจะมีคำหยาบผสมลงด้วย มันเป็นอารมณ์อะนะ เฮ้ย โอ้ย แม่ง แม่ง ลบ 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 เออ เชี่ยพวกนี้แม่ง เดี๋ยว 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 เออ มึงทำอะไรกันอะอะไรกันอะ เออ จะช่วยมันยังไงดีวะ โอ้โอเวรกรรม โอเค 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 มึงอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวกูช่วย แป๊บหนึ่ง มา ขอ นี่ไง เออ นี่ไง ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่องTORGAMERครับ